เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในช่วงบ่ายๆนี่นะครับ ผมเฮากะสินะครับ สำหรับในคลิปนี้ไปที่เลขบนเนาะ ไปที่เลขบนนะครับ ไปที่เลขบนก่อนนะครับเนาะ เฮากะลงเลขหลักสิบหลักหน่วยล่างจับคู่นะครับ ในคู่ชุดเนาะ สำหรับเลขล่าง เอาเลขล่างเอาพักไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็เป็นคู่ชุดที่เฮายืนไว้ชุดนี้เลยสำหรับเลขล่างเนาะนะครับ เอาเฮาสิไปเลขบนนะครับ ในเลขบนในคลิปนี้นะ เฮาสิไปที่มาครบ 2 ตัวบนนะครับ มาครบ 2 ตัวบนเนาะนะครับ ในมาครบ 2 ตัวบนนี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะ เฮาใส่เลขสูตรเดียว เฮาใส่เลขสูตรเดียว ในงวดที่ผ่านมาเฮาผิดพลาดหม่องไหนนะครับ เฮาผิดพลาดหม่องคู่คี่นะครับ เราผิดพลาดที่คู่คี่เนาะ ในงวดที่ผ่านมาเฮาใส่สูตรเดียว ในเลขมาครบ 2 ตัวบนนะครับ ในมาครบ 2 ตัวบนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ เฮาใส่เลขสูตรเดียวคือตัวนี้เนาะนะครับ ใส่เลขสูตรเดียวคือตัวนี้นะครับ นี่ครับ สูตรนี้นะครับ มาครบ 2 ตัวบนคือสูตรนี้ ใส่สูตรเดียว อันนี้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาจับรวมกันเลยทั้ง 3 สูตร เอามาเทียบชนแล้วได้เลข 6 ตัวเนี่ย ได้เลข 6 ตัวนะครับ 013459 เลขมา 09 นะครับ 209 มา 2 ตัวบนนะ 209 นะครับ 09 มา 09 เลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมา เฮาเอาล้านเปอร์เซ็นต์มาเทียบนะครับ ถ้าเฮาจับคู่นี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็สิได้ 30 คู่ แล้วก็เอาตัวเด่นมาจับก็สิบ่หลายนะครับ เข้าไปที่คู่ 09 นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเฮาใส่เลข 2 สูตรนะครับ สำหรับในมาครบ 2 ตัวบนนะครับ ใส่สูตรเดียว แล้วก็เอาไปเทียบกับล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับ ก็มาเลยนะครับ 09 มา 09 เลยนะครับ ตามที่จริงแล้วนะครับเนาะ ในเลขชุดนี้ ตัวนี้เนาะ มาครบ 2 ตัวบนเนี่ย มันสิมีเลขอยู่ 3 สูตร มีเลขอยู่ 3 สูตรนะครับ เฮาสิไปเบิ่งทั้ง 3 สูตรเลยบ่นะครับ หรือเฮาสิเอาสูตรเดียวนี้นะครับ หรือจะเอาสูตรเดียวนี้แล้วก็เอาหลักสิบหลักหน่วยมาแยก หลักสิบหลักหน่วยบนที่เฮาจับออกมาเป็นคู่เด่น เป็นตัวเด่นแล้วทั้งหลักสิบหลักหน่วย เอามาแยก เอามาแยกตัวนี้นะครับ เอามาแยกตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมาครบ 2 ตัวบนเนาะ เอามาแยกตัวใดสิอยู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ หรือนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง เฮาสิไปเบิ่ง 3 สูตรเลยก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งสูตรนี้นะครับ สูตรที่เฮาใส่ในงวดที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้เนาะ สูตรนี้นะครับ สูตรที่เราใช้ในงวดที่ผ่านมาตัวนี้เนาะนะครับ ก็คือจะเป็นสูตรนี้นะครับเนาะ เป็นสูตรนี้ ในงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเฮาสิได้เป็นตัวใดเนาะ สำหรับในตัวนี้นะครับ 79013456 79013456 นะครับ ในสูตรนี้ เป็นสูตรที่บ่หลุดนะ สูตรนี้นะครับ 34 งวด ตัวนี้ ที่เฮาลงให้เพื่อนๆตัวนี้เนาะ 34 งวด เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันครับ ในสูตรนี้เนาะ ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ มาครบ 2 ตัวบนเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ในตัวนี้เลย 34 งวด งวดต่อไปเป็นงวดที่ 35 นะครับ ตัวนี้นะครับ 79013456 ในการเดินของตัวเลขนี่สิมา 2 ตัวบนนะ มา 2 ตัวบนทุกงวด นี่นะครับ มันจะเดินแบบนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ เดินแบบนี้ทั้งหมดนี่นะครับ 34 งวดผ่านนะนี่นะครับ นี่ครับ 34 งวด นี่งวดที่ 34 งวดล่าสุดนี่ นี่ครับ 79013456 ตัวนี้นะเนี่ย 79013456 เข้ามาเทียบกับล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับ แล้ววันที่นี่ตัวนี้ 79013456 ไปที่ 909 เนาะ 09 มาที่ 09 งวดนี้นะ ประมวลผลออกมาแล้วนี่นะ ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะ 68902345 68902345 นะครับ งวดนี้นะครับ ตัวนี้ 68902345 เอานะครับ เดี๋ยวเราสินะครับ วางตัวนี้ก่อนเนาะ สีสูตรนี้ที่เราใส่ในงวดที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปเบิ่งอีกสองสูตรนะ 68901234 5 นะครับ ในชุดนี้นะครับ ในตัวนี้เนาะ นะครับ นี่ก็คือมาครบ 2 ตัวบนนะครับ ในงวดนี้เนาะ งวดที่ผ่านมาก็มา 2 ตัวเลย มา 2 ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ในตัวนี้ แล้วบาดนี้อีกสองสูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสิเบิ่งอีกสองสูตร เป็นสูตรที่บ่หลุดนะครับ เดินมาทอกันนี่แหละนะครับ นะ ไปเบิ่งในสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเลขแปดตัวคือกันนะ ทอกันแหละครับ ตัวสูตรเมื่อกี้นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เดินมาทอกันละ เดินมาทอกัน 35 งวดเท่ากันครับ สูตรที่สองเนี่ย ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ เดินนะครับ เดินแบบนี้นะครับ มาสองตัวบน มันสิมาทุกงวดนะครับเนาะ นะครับ มาทุกงวด นี่นะครับ เดินแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือสองตัวบนเนาะนะครับ แล้วก็จนมาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับ ในสูตรนี้อาจจะเดินยาวนะครับ อาจจะเดินยาวกว่าสูตรที่หนึ่งอยู่นะครับ สูตรเนี่ย 40 งวดนะ 45 นะครับ 45 งวดนะครับ 25 26 นะ 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 37 38 งวด 37 38 งวดเนาะนะครับ ตัวนี้ ในงวดล่าสุดนี่นะครับ เนี่ยงวดล่าสุดนี่ 90 เนี่ยมานะ มา 09 เนี่ยครับ มา 09 209 เนี่ยมา 09 นะครับ จับเป็นสองตัวเนาะนะครับ 09 มา 09 ในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้ครับ 78901246 78901246 นะครับ ในงวดนี้ได้ตัวนี้นะครับ เอาเทียบลองเบิ่งนะครับ 78901246 นะครับ 78901246 แล้วเราจะไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันมีอยู่สามสูตรนะ สูตรที่มันบ่หลุดเนาะ สูตรที่มันเดินดีนะครับ สูตรที่เดินดี สูตรที่เดินยาวนะครับ สูตรที่เดินดีเดินยาวนะครับ ในสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับ ก็มาสองตัวบน นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ อันนี้ก็มาครบ 2 ตัวบนด้วยกัน เป็นเลข 8 ตัวกันนะครับ ตัวนี้ก็ 8 ตัวเหมือนกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ในตัวนี้นะครับ เข้าจับไปเป็นหลักหน่วยนะครับ <laughs> งวดที่ผ่านมาจับไปเป็นหลักหน่วยเนาะตัวนี้เนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้ 6 7 8 9 0 1 2 3นะครับ 6 7 8 9 0 1 2 3นะครับ แล้วบานที่นี่ก็มา2 0 9 6 7 8 9 0 1 2 3ตัวนี้มันเป็นเลขเลี่ยงแต้มครับ เรียงแต้มไปเลยนะครับ การประมวลผลบ่ใส่หลายตำแหน่งนะครับ ใส่เลขหาตำแหน่งนะสี่ตำแหน่งหากับตัวคงที่เนาะงวดนี้ในตัวเก่านะครับ ประมวลผลออกมาแล้วในตัวเก่า6 7 8 9 0 1 2 3อันนี้เรียงแต้มนะครับ สูตรที่3ลองเทียบลองเมืองนะครับ ลองดูเนาะนะครับ เอาไปที่ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวไหนที่มันชน3ตัวเขาจะเอาเนาะนะครับ ตัวไหนชน3สูตรจะเอา6มีไหมนะครับ มี6นะ6มี3สูตร6มี3นะครับ เอาไปที่6เนาะ6 6แล้วก็6นะครับ แล้วก็8แล้วก็9แล้วก็0นะครับ1 1มี2นะครับ แล้วก็2นะครับ2นะครับ4มี2 3ก็ไม่มี3มีตัวเดียวเนาะ4มี2ตัวนี้บ่มี4เนาะ5ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะได้เลขไปที่ตัวนี้นะครับเนาะได้5ตัวนะครับ6 8 9 0 2 6 8 9 0 2นะครับ ในตัวนี้เนาะได้ไปที่6 8 9 0 2นี่นะครับเนาะมาครบ2ตัวบนได้5ตัวนะครับ6 8 9 0 2คือเป็นสูตรที่บรรลุได้3สูตรนะครับ3สูตรนะ30 40งวดนะครับเนาะเป็นเลข8ตัววันที่นี่เฮาเอามาเทียบ แล้วมันก็ได้ออกมาเป็น5ตัวเนี่ยก็จับยึดชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่เดินดีมากนะครับเอาชุดนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเฮาเอาหลักสิบหลักหน่วยมาแยกหลักสิบหลักหน่วยนะครับสำหรับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับหลักสิบบนเนี่ยนะครับหลักสิบบนจะได้ตัวนี้6 7 8 9 1 6 7 8 9 1 6 7 8 9 1นะครับ แล้วบานที่นี่ในหลักหน่วยนะครับ 9 1 2 6 4เอาจับเลข4มาเนาะเพราะว่าเลข4มันชนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ4ชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ4ตัวนี้นะครับ9 1 2 6 4นะครับ นะครับ ถ้าเฮาเอาหลักสิบหลักหน่วยมาแยกนะครับ มาแยกตัวนี้เนาะนะครับ ถ้าแยกตัวนี้หลักสิบจะมีตัวใดนะครับ หลักสิบมี 6 นะครับ มี 6 หลักสิบมี 6 นะครับ 7 ไม่มี มี 8 8 มี 9 มี 9 ได้ 3 ตัวนะครับ ได้ 3 ตัว สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ มี 9 นะครับ 1 ไม่มีนะครับ 1 ไม่มี มี 2 นะครับ มี 2 แล้วก็มี 6 4 ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็สิได้หลักละ 3 ตัว ตัวนี้ได้ 6 8 9 6 8 9 ตัวนี้ได้ 9 2 6 นะครับ ได้อย่างละ 3 ตัวนะครับ ถ้าได้อย่างละ 3 ตัวก็จับคู่กันนะครับ จับคู่กันก็จะได้ 9 คู่นะครับ จะได้ 9 คู่เนาะนะครับ ถ้าจับคู่กันก็จะได้ 9 คู่ ก็จะไปที่ 69 62 66 นะครับ 69 เนาะ 69 ไปที่คู่นี้เนาะ 69 ใส่ในรถ 69 62 66 89 82 86 9 9 92 96 ได้ 9 คู่นะครับเนาะนะครับ นี่ก็คือมาครบ 2 ตัวบน ถ้ามาครบ 2 ตัวบนตัวนี้นะครับ ถ้าเฮาเอาไปวิ่งกันจะได้ 20 คู่นะตัวนี้ จับวินกันได้ 20 คู่ 2 ตัวบนนะครับ นะครับเนาะ สำหรับในเลขมาครบ 2 ตัวบนสูตรนี้นะครับนะ เป็นสูตรที่เดินดีทั้ง 3 สูตรนะครับ ในงวดนี้นะครับ น่าจะมาให้เห็นนะ น่าจะเข้านะครับ 9 คู่เนี่ย เอา 9 คู่นี่แหละนี่ 9 คู่เป็นคู่เด่นนะครับ นะครับเนาะ เอานะครับผม เพื่อนๆว่านะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเนาะ เอาตัวที่ได้ 5 6 7 ให้แน่ว่าซั่นว่านะครับ นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ นะครับ กะตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้มันเป็นหลักสิบที่ชนมานี่นะครับ หลักสิบล่างชนมา 1345 ไอ้ 1348 1348 นะครับ นะครับ บานที่นี่นะครับ ในหลักหน่วยเนี่ย ร่วมกันแล้วนะครับ มันได้สามตัวคือ 5 6 7เนาะ 5 6 7นะครับ สูตรนี้นะครับเนาะ สูตรหลักสิบตัวนี้หลักสิบ แต่ว่าสูตรที่เฮาเอาสองสูตรผสมนั่นนะครับ เอาสองสูตรรวมกันเนาะ หลักสิบล่างเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือสองสูตรร่วมกันนะครับ หลักสิบสองสูตรรวมกันได้ 1 2 3 7 9 หลักหน่วยสองสูตรร่วมกันได้ 5 6 7 มันออกตัวกลับนะครับ มันออกตัวกลับนะครับ มันออกตัวกลับก็คือตัวนี้เนาะ 15 ตัวนี้ 15 มันออกตัวกลับนะครับ เลขมันออก 51 ตัวนี้มันจับคู่กันแล้วมันสิได้ 15 คู่นะครับ 15 คู่นะครับ ยังบ่ทันกลับนะครับ เดี๋ยวนะครับ เลขสองสูตรผสมเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เขาจะมาเบิ่งมันจะได้เป็นตัวใดเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมามันเป็นตัวกลับเด้ เป็นตัวกลับ แต่ว่าคันเอาหลักสิบนะครับ เอาหลักสิบมาเทียบนะครับ เอาหลักสิบมาเทียบตัวนี้นะครับ ถ้าเอาหลักสิบมาเทียบตัวนี้นะครับ อาจสิลดลง เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาถ้าเอามาเทียบมันสิได้ 1 นะครับ เอาหลักสิบมาเทียบก็สิได้ 1 นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่น ในหลักสิบนะครับ 1348 1348 เอามาเทียบเบิ่งเนาะนะครับ 1348 เอามาเทียบกับตัวร่วมเนี่ยเนาะ อันนี้สองสูตรรวมเนาะ 1 3 4 8 เฮาก็เทียบแล้วล่ะ มันก็ได้ 1 กับ 3 เฮาก็ทาสีให้เพื่อนๆอยู่ มันจะได้ 1 กับ 3 1 กับ 3 ถ้าเอา 1 กับ 3 นะครับ เอามาจับคู่กับตัวนี้เนาะ มันก็จะได้หกคู่นะครับ 1 กับ 3 เอามาจับคู่กับ 5 6 7 มันจะได้หกคู่ ได้หกคู่กับกลับพร้อมกันเป็น 12 คู่ก็สิเข้า 51 น่ะ เอานะครับ ในงวดนี้เฮาจังมาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งตัวนี้นะครับ สองสูตรนี้ หลักสิบสองสูตรรวม แล้วก็หลักหน่วยสองสูตรรวมนะครับ ในงวดนี้สิได้ออกมาเป็นตัวใดเนาะนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมามันออกตัวกลับ ใน 15 เนาะนะครับ เอานะครับผม สำหรับเลขมาครบ 2 ตัวบนของเรานะครับ งวดนี้ได้ห้าตัวเนาะ ได้ห้าตัวนะครับ ได้ห้าตัว เอาหลักสิบหลักหน่วยมาแยกนะครับ ได้หลักละสามตัวไปนะครับ จับคู่กันได้เก้าคู่เนาะ ตัวนี้นะ จับเรียงกันได้ 20 คู่ 68902 อันนี้ก็เลยมาครบ 2 ตัวบน 68902 นะครับ นะครับเนาะ เอานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเพียงส่ำนี้เนาะ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขล่างนะครับ เลขล่างอ่ะ สองสูตรร่วมกันนะ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับ เอานะครับ สำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ ลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ